ผมจะมาสอนนะครับว่าห้องไหนคือส่วนไหน อันนี้คือห้องบน
ได้ขีดส้น
ห้องบนมีสองห้อง ห้องล่างก็มีสองห้อง และนี่คือเส้นเลือด มีเต็มเลย เดี๋ยวผมจะบอกครับว่าเลือดไหลไง เริ่มแรกก็จะไหลลงมาจากตรงนี้ พอเริ่มก็ไหลลงมาข้างล่าง นี่ก็ขึ้นไปฟอกที่ปอด ทีนี้ก็จะกลับมาตรงนี้ ทีก็ลงข้างล่าง นี่ก็ขึ้นไปเลี้ยงร่างกาย มีแค่นี้ แล้วผมเขียนคำว่า หัวใจ คือหัวใจมนุษย์เราผมวาดเอง คือมันมีเส้นเลือด จะมาบอก อันนี้ pulmonary artery ส่วนนี้ pulmonary vein สองข้าง ส่วนนี้อะไรนะ อะไรนะ อ๋อ รู้แล้ว superior vena cava กับ inferior vena cava อันนี้ aortic semilunar อันนี้ลิ้น อันนี้คือเส้นเลือดหัวใจ อันนี้คือเส้นเลือดหัวใจ aorta อ่ะ มีแค่นี้แหละ 1 นาทีพอ